กดอัดละ
หิ้วกันทำไมวะ
อะไรที่เล่นนะ
dead air dead air มากเลยทีเนี้ยไปลำบากคนตัดแค่นั้นแหละ
ให้ลำบากให้ลำให้ลำบากคนตัดนั่นแหละ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเอ้ย
เดี๋ยวไปซื้อนั่นแหละคือ
เออคนตัด
ลำบากพื้นที่โน้ตบุ๊กกูด้วยแหละ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไอ้เฮียมึงไม่ต้องไม่ต้องพูดมากทำเพลงเนี่ยมึงเข้าเรื่องไปเนี่ย ตัวแรก
ตัวแรกมันคือตัวอะไรก่อน
หมา
อะไรวะ อ๋อ
มึงว่าคนเราจะสู้หมาด้วยมือเปล่าได้ไหมล่ะ
กลัวได้นะ
ไม่ได้ไอ้มันบ้าปะเนี่ย
กูว่า ไม่ได้
ไอ้ยมึง
เฮ้ย
ไม่ได้
มึงว่างั้นเหรอกูกูเตะได้ชิวเลยนะ
ถ้ามันไม่ปิวอะ
ไม่ไงถ้าคิดรวมๆนะ มันก็อาจจะได้สำหรับบางคนแต่บางคนมันก็อาจจะไม่ได้
ไอ้กู
อืม
กูวางไว้นี่เลยมึงคิดว่าไงมึงคิดว่าไง
ยัง กูว่าเอาเอาไว้กูไหว
กูว่าตรงกลาง
มันมันมันกึ่งกึ่งอ่ะ
กูว่ากูไหว
ไอ้เฮียไอ้บอกตรงกลางนะ
เออกูว่าอันนี้ดีกว่าอันส้มดีกว่า
ไอ้เฮีย
ไม่ไม่ตรง
กูว่ากูไหว
ฟิล
กลาง
ไอ้กล้องมึงมึงว่าไหน
กูว่ากูไหวนะ
เอางี้กูไม่ไหวคนเดียว
ไอ้กล้องมึงเป็นตัวตัดสินวะมึงว่าที่ไหนวะ
เอ้ยมึง
อะไรนะ
มึงเป็นตัวตัดสินวะมึงว่าที่ไหนวะ
กูว่ากูกูไหวนะ
เอ้ยไหวเออเออก็มันก็แค่หมาไอ้เหี้ยมันจะอะไรมากวะ
เอ้ยนี่เป็นไงไอ้พวกนี้กูกูไม่ต้องสู้หมาอะ
เออเนี่ย
ขี้ไก่
แมวกูกินประจำเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
นี่ทั้งวัน
ทั้งวันยัง
ทั้งวันทั้งวันยังได้
เฮ้ยมึงบ้า
เออ
เอ้ยทั้งวันยังได้
ทั้งวันยังได้
เฮ้ยกลัวกลัวแปลกๆวะหน้าไก่เนี่ย
สัตว์
เฮ้ยพวก
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงพวกมึง
แปลกยังไงวะ
พวกมึงเป็นเด็กอีสานจริงวะเนี่ยพวกมึงไม่เคยโดนไก่ไล่เหรอ
ไม่นะกูกูกูทั้งวันยังได้อ่ะ
กูเคย กูเคยแล้วกูหันกลับไปเตะแม่งมันก็
ไม่
โอ้ยพวกเหี้ยเอ้ยแม่งมึงแม่งไม่ใช่เด็กอีสานจริงๆนี่หว่าอูถ้าถ้าเป็นเด็กอีสานจริงๆอะเขาเอาไว้ตรงนี้แล้ว
วิ่งหนีกูละ มึงไม่แข็งพอไง
ไม่ไงเหี้ย
มึงไม่แข็ง
มึงมึงต้องคิดเว้ยมึงคิดถึงตอนที่มึงอายุประมาณแบบปสองปสามอะว่ามึงวิ่งเล่นกับเพื่อนอยู่อยู่ๆมึงไปโดนอะไรสักอย่างไก่แล้วไก่วิ่งไล่มึงอะน่ากลัวนะเว้ย
อืม ถ้าเป็นตอนเด็กอ่ะใช่อยู่แต่ตอนนี้ไงแบบทั้งวันยังได้อ่ะไก่
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเสียงส่วนมากเสียงส่วนมาก
เออเนี่ยเตะเตะก็ตายละ
เออจริง
เออตกก็ตายแล้วแล้วพอหมามึงไม่คิดงี้วะไอ้เหี้ย
เอ้ยหมาเหี้ยหมากูเตะตั้งแต่เด็กไง
หมามันกัดมึง
หมามันกัดมึงได้อะไรเงี้ย
เหี้ยกูเตะหมาตั้งแต่เด็กเลย
หมัดก็เยอะด้วย
อ่ะ
เป็ดกูว่าเอาไว้กับไก่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เออเฮียกูเห็นด้วย
เออ
กูแม่ง
พี
ทำเฮียไป
ไม่ต่างกันเลย
สปีสปีชีส์เดียวกันนะ
ไม่ได้หรอก
เผลอเผลอๆแม่งกากกับไก่ด้วยซ้ำอ่ะ
เออเฮีย กากกว่าไก่เออก็อยู่หลังนั่นแหละอ่ะ
อ่ะกูให้ทั้งวันอะ
ไอ้หมด
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงคิดดีๆแมวนะเว้ย
เออมึงมาทั้งวันเหรอกู
กูว่ากูได้
หมาเลยเว้ย
กลัวกลัวตรงเนี้ย เออ
เชี่ยมันไวนี่หว่า
ไม่ไม่หลักการเดียวกับไก่เลยเว้ย
กูกูว่าได้ทั้งวันอะแมว
แต่จริงๆถ้าเกิดโหวตให้คนหลายๆคนมึงเชื่อกูบางคนบางคนเขาอาจจะตอบว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
มันก็สำหรับทาสแมวไง
กูว่ากูไหว
เฮ้ยบนโลกนี้ก็มีทาสหมานะ
ว่ากูไหว
เอ้ยกองว่ามันไหว
กูให้กูว่ากูไหวนะ
ไอ้มึง
เออ
ไอ้ว่ามึงว่าแมวกับหมามันจะโหดกว่ากันอะ
หมา
กูกลัวกูว่าแมวโหดกว่าหมา
กลัวหมาไอ้สัตว์
เอ้ย
แต่แมวบ้านกูมันไล่หมานะเว้ย
เออกูก็ว่าแมวนะ
แมวมันขู่หมาไง
ไอ้แมวโหดกว่าหมา
ไอ้เหี้ย
เอ้ยตัวนี้แหละ
อะไรแฮมสเตอร์
เจอรี่เหรอ เจอรี่นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ย
ใครสู้ไม่ได้มึงก็บ้าไปเนี่ยมึงไปอยู่ไปอยู่นี่ไปเนี่ย
เกี่ยวเว้ย เฮ้ยมึงเคยดูทอมแอนเจอรี่ป่ะวะไอ้สัตว์ มันเก่งกว่าแมวนะเว้ย
ไม่ไม่กูว่าไอเนี่ย กูไปดูมาแฮมสเตอร์มันส่วนมากคำมันจะตายโดยไม่ธรรมชาติด้วย
เอามึงเคยเห็นไอ้เหี้ยรูปผู้หญิงกำลังกระโดดนั่งบนเตียงเป็นตูดกำลังตกลงมาว่าแฮมสเตอร์อยู่บนเตียงวะ
ใช
แล้วทำไมแฮมสเต่อร์มันขยับได้วะ
<laughs> มันเป็นไฟล์กิฟต์ไงล่ะ
ตัวอื่นขยับไม่ได้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เต่า เต่ากูไม่รู้อ่ะ
อันนี้แปลกๆนะ
แปลก
มึงรู้ป่ะว่า
กูว่าแปลก
แปลกแล้ว
เต่ามันเป็นอมตะนะเว้ยเพราะงั้นมึงสู้ไม่ได้หรอก
มึงสู้ไปไหม มึงสู้ มึงสู้ไปมึงก็ไม่ชนะเว้ย
เออไอ้เหี้ยเต่ามันเป็นอมตะเว้ย
ไร้ damage ไอ้สัตว์
ๆนี่กู
แม่งเปิดมาเปิดมาครั้งคนแรก แม่งมุดแหละ
เอา
มึงต้องมี
เนี่ย
มึงต้องมีอาวุธอ่ะ
แค่เราเข้าไปมันก็มุดแล้ว
มึงต้องมีอาวุธอ่ะไอ้สัตว์
เอากูคิดกูคิดภาพคนจะใช้เคียวคุชินคาราเต้ฟาดเต่าให้ขาดไม่ได้วะ
เอามันแข็งนะเว้ย
กระดูกมึงแตกก่อนอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยตัวนี้สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด
อะไรวะ
ห่าน
นก
อ่ะ
ห่านนะฮะ มึงเคยเห็นพวกคลิป
นะ
แปลก
ห่านนี่แม่ง ไอ้เหี้ยเงยคอแล้ววิ่งไล่คนมาปะ
ๆมันตัวใหญ่กว่าเป็ดนะเว้ย
อ๋อ
เนี่ยห่านแม่งแข็งแกร่งจะตายอยู่ตรงนี้ไปเนี่ย
ไม่ได้มันแปลกๆก็
ได้
โผล่แล้วไหม
แปลกๆเหรอ
มันก็พอแปลก
ไอ้ไอ้
เอ้ย
เออแปลก
พวกมึงให้มันแปลกๆจริงเหรอ กูเอามาคนตีนแต่ความจริงกูคิดว่ามันอยู่นี่เนี่ย
เออแปลก
มึงเคยเห็นห่านไล่รถปะล่ะไอ้เหี้ย
กูเคยเห็นแต่แบบ
แถวบ้านกูมีนะ
มึง คือห่านมึงมึงใช้ตีนเตะก็ได้ป่าวะ
มึงดูในยูทูบดีหันหันไล่หันไล่หันไล่คนนะ
แปลกๆอ่ะ
เออ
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 ขามันไล่นะเว้ย
โอ้ยเฮียไอ้เฮียนี่ก็ไล่พวกมึงเถียงกูเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
แต่มันไม่หัวเท่าหางไง
ไม่แต่ แต่ไก่มันแบบ
แต่มันมันไม่โหดเท่าห่านไงห่านมันตัวใหญ่กว่าเยอะเลย
เอ้ยแต่กูไม่เคยเห็นห่านบินแต่ไก่บินได้นะ ไอ้สัส
มันโดดมันไม่ได้บิน
โอ้โห
เออใช่มันโดด
กูแปลกๆแล้วไอ้ที่ตัว
มันชนมึงนะเว้ย
เฮ้ย
กูว่าไม่ใช่ไอ้สอง
ไม่ใช่อะไรสองเลยเหรอ
ไม่ใช่นะไอ้สองเออ มันชนมึงเลยเนี่ยมันเอา
พวก
มึงมึงเห็น Goat Simulator ป่ะล่ะ
พวกมึงให้ค่ามันสูงอย่างวะ ไอ้เฮียที่กูก็คิดว่ามันอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวสู้อะ
มัน
ไอ้เหี้ยสู้ยังไง
มันน่ากลัวมากเลย
ไอ้เหี้ยมึงให้ตรงนี้เลยเหรอ
มึงเห็นเขามันมั้ยล่ะ
โอ้ยสัตว์ บอกแต่มันเอาหน้าผากขวิดมึงนะเว้ย
ใช่มันเอาแล้ว
แต่มันก็แข็งแต่มันแต่มันก็แข็งอะ
มันตัดผิดมึง
ไอ้สัตว์ เอา
ตัวมึงอาจจะหัก
เอามันสมมุติมันเอาหน้าผากกูวิ่งมาขวิดอะ ไอ้เหี้ยรอบขากูกว้างกว่ากูเตะปิวไปอะ
เหี้ย
ไอ้สรุปว่าเอาไว้ไหนวะ
กูว่าไว้ตรงนั้นแหละ
เอาไว้แปลกๆก็พอมั้งแปลกๆแล้ว
ไอ้ไอ้ฟิวว่าแปลกๆกล้องมึงว่าตรงนี้ใช่ปะไอ้มึงว่าไหนอะ
ไม่ไว้ตรงนั้น
กูรู้ว่าตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ตรงนี้เหรอไอ้เหี้ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้
หมูดิ่ง
ฮิปโปกูไม่รู้อ่ะกูรู้สึก
มึง
ไม่ชอบนะ
มึง พวกมึงจะดูแค่ภาพตอนนี้นะเว้ยมึงต้องคิดตอนที่มันแข็งแกร่งที่สุดแล้วตอนที่มันเวลตันนะ
เอาจริงๆมัน
อ๋อ
เรียกตัว
แต่จริงๆมันมันเก่งนะเว้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตันนะ
ไอ้เหี้ยตอนมันเวลตันมันอยู่นี่เลย
ใช่
คือมันสู้ไม่ได้หรอกไอ้จริงถ้าถ้ามันโตแล้วอะ
เอา ไอ้เหี้ย หนังโคตรเหนียวแถมแม่งแรงกัดอย่างแรงอ่ะ
ไม่อยู่ เออ ไม่ใช่มันแรงกัดเยอะกว่าจระเข้เดียวกัน
ไอ้ใช่ใช่ใช่แรงกัดมันมากกว่าจระเข้เว้ยตอน แถมหนังแม่งหนาขนาดที่ว่า
แค่มึง
ถ้าเกิดมึงสู้ด้วยมือเปล่าคือมึงจะต่อยยังไงให้เข้าวะ ไอ้มติเอกฉันท์ใช่ป่ะว่ามันอยู่นี่อ่ะ ไอ้มัน
เออ
เอออยู่นั่นแหละ
ไอ้มันหดกว่าเต่าด้วย
ใครต่อยเข้า
อยู่นั่นแหละ มันโหดกว่าเต่า
มันโหดก็ เต่าเต่าเรายังจับได้ไง
แปลกๆแล้วไอ้กูไม่เคยเห็น
ไอ้เหี้ย
มันทำร้ายคนเลยนะเว้ย
มึงเห็นในสัตว์น้ำ
ถ้าถ้าถ้า
เอ้า
เออไหม
จริงๆกูว่ามันแปลกๆอ่ะ
มึงให้แปลกๆเลยเหรอกูกู อ่อนกว่าหนูเอ้ยเก่งกว่าหนูนิดหน่อยนะ
ใช่เหรอวะ
กูว่ากูว่าแปลก
เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆสองคนฮุบแปลกๆสามคนนะไอ้
กูว่าแปลกๆเหมือนกันเลย ไม่น่าใช่
แล้วห่านกับไอ้นี่
ๆมึงไม่เห็นมึงไม่เห็นในเรื่องวันพีซหรอวะ
แต่ว่ากูว่าว่าว่าไม่น่าใช่ละ
มันฝึกฮาคิกับลูฟี่เลยนะเว้ย
ไม่ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยสัตว์ฝึกฮาคิเออมันฝึกฮาคิได้มันอยู่นี่แล้ว
ก็ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกงบอกไม่ใช่แล้วไอ้ สรุปจะเอาไว้ไหนอะ
เออโอ้ไม่ไม่ใช่ละสอง
กูว่า กูว่าแปลก
แปลกฟิลมึงว่าไหน
กูว่าแปลกๆนั่นแหละ
อยู่อยู่ระหว่างกัน
แปลกๆอะ
อยู่ระหว่างกลาง
ไอ้ว่ามันเก่งกว่าห่านเนาะ
แต่มันเก่งกว่า
เอามันเก่งกว่า
มันตัวใหญ่กว่า
รู้ได้ไงเผื่อแม่งอาจจะวิ่งหนีห่านก็ได้นะ
ไอ้แต่กูขัดแต่กูแย้งเฮียกูว่าห่านเก่งกว่า
เหี้ยแม่งห่านแม่งแหกปากอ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 ่ะ
แต่ห่านแม่งห้าวชิบหายอะไรเหี้ย
โอ้โห
เบบี้ชัก
กูกูว่า ไม่ใช่ไม่ใช่คนละ
กูว่ากูไหวนะ
ไหวพ่อเลยอะ
ไอ้ไอ้มึงมึงมึงฟังมึงฟังไอ้เหี้ยฉลามมันไม่มองมนุษย์เป็นอาหารเว้ยแล้วฉลามมันมันมีจุดอ่อนอยู่ที่จมูก
โอ้
ใช่ปะวะหรือจระเข้วะไอ้ยกูจำไม่ได้แต่กูว่ากูไหวนะ
ฉลามอะไร
มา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 ถ้ามึง
ฉลามแหละมีจุดอ่อนที่จมูกใช่ไหมวะ
มึงไม่ไหว
ไอ้ยมึงใจป๊อตอะไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยถ้ามึงต้องไฟกับฉลามในน้ำอะกูกูไหวนะ
มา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 
มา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 
ไอ้ย
ก็ไม่ใช่ละ
กูไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเอาเอาไว้นี่เลยเหรอ
เออนั่นแหละ
ไอ้ยกูว่าแค่เนี้ยแค่เนี้ยเก่งมันก็เก่งกว่าแพะนิดหน่อยอะ
เก็บไว้นั่นแหละ แต่มันก็พอไล่ได้นะเว้ย
เก่งกว่าแพะนิดหน่อย
แต่กูไม่ มันไล่ได้แต่กูไม่อยากลองทำเท่าไหร่
ๆอยู่แค่นี้อะอยู่แค่นี้
ไม่กูว่าไม่ใช่ละ
เออไปไอ้ที่นี่ต่อเลย
ไอ้เชี่ยนี่ชิมแปนซีปะ
ลิงแล้ววะ
ลิงไง
ว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้สอง
กูกลัวไม่ใช่อะไร
เฮ้ยมึง เฮ้ยพวกมึงให้ค่าลิงกันสูงอย่างว่าลิงกูเอาไว้เนี่ย
คือไอ้เหี้ยมึงเจอตัวจริงเว้ย
มึงคิดดู
มันอยู่หัวมึงเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันเร็วมากเลยนะ
มึงลองคิดวิถีชีวิตของลิงกับวิถีชีวิตมึงดิ
ไอ้เฮียมันตัวเท่าขี้หมาเนี่ยไอ้สัตว์มึงโดนกำปั้นกูว่าปิวแล้ว
เฮ้ยแต่มันกัดแรงนะ
ไอ้พวกมึงมัน
เออน่ากลัวหรอกไอ้เหี้ย
พวกมึงแม่งไม่ใช่วัยรุ่นมุกซิมมึงไงว่าไอ้เฮียกูว่ากูไหวนะ
เอ้ยมันมีกูเจอกูเพิ่งกูเพิ่งกูเพิ่งจำได้มันมีคลิปหนึ่งอะคนไปต่อยกับลิง
ไอ้ไม่ไหว
แม่งคลุกฝุ่นกันอยู่
<laughs> เอ้าไม่อะคือคือมึง
กูกูว่า
คือถ้าพวกมึงให้ลิงบอกว่าไม่ใช่ว่าไอ้สองแล้วพ่อมันมึงจะให้ไว้ไหนอะ
กูว่ากูไหว
ก็ก็กูว่าไม่ใช่ละ
กูว่าด้านล่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวไม่ใช่คนละ
ที่นั่นละ
กูว่าไม่ใช่คนนะ
เออกูไม่ใช่คนละ
เออมึงชนะได้มึงก็ไม่ใช่คนละไอ้เหี้ย
โหลว่ากูมองว่าลิงอยู่นี่แล้วไอ้เฮียเนี่ยแม่งเอาไว้ตรงเนี้ย
เฮ้ยมึงเกินไปแล้วไอ้สัตว์
มึงไม่เคยเห็นคลิปอะไร หนึ่งร้อยคน
มึง
ไอ้เหี้ยมึงดูแล้วมึงเอาเต่าไว้ตรงนั้นด้วยนะ
มาหน้าหนึ่งกอริลลา
ไอ้
ลิงแม่งพาพระถังซัมจั๋งไปชมพูทวีปเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่ พวกพวกมึงต้องจินตนาการสิวะไอ้เหี้ยกอริลลามันก็รูปร่างคล้ายมนุษย์ที่เป็นนักกล้ามอ่ะมึงลองคิดว่า ถ้าเกิดมีมนุษย์สักร้อยคนอาจจะสู้แม่งได้ก็ได้ด้วยมือเปล่าเนี่ย
งั้นงั้นแปลว่าเต่าอะเต่า
แต่การมัน
ไม่เว้ยมันคือการดึง
เอาไว้บนสุดเลย
ไอ้สัตว์เลย โห tier ลิงมันจะสูงยังวะ
ลิงเลยเว้ย
มันพาพระถังซัมจั๋งไปชมพูทวีปไง
เทียมันก็แค่ลิงอะ อะ
ตัวเหี้ย
เฮ้ยกูกูเพื่อนลิง
โอ้ยเหี้ย ไม่ไม่ไม่
จิงโจ้ไง
เป็นอะไรอยู่
ไม่ไม่ มันไม่ใช่คนเลย
ว่ากูไหว
จิงโจ้อะเราเราจะเห็นข่าวคนต่อยกับจิงโจ้ประจำไหมนะ
ว่ากูไหว
เชี่ย
ไอ้กูกูไหว น่าสนุกอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวอะไรนะมึงก๊อกเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงไหวเหรอ
ใช่กูกูไหวน่าสนุกอ่ะ
กูแปลกๆนะกูไม่ใช่ไรสอง
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะกล้องไอ้สัตว์มึง
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
มึงบอกว่าลิงลิง
เออ
จิงโจ้มันโหดกว่าลิงอีกนะเว้ยไอ้เหี้ยกล้อง
ไอ้ ไอ้เหี้ยจิงโจ้เนี่ยคือโคตรโคตรพ่อโคตรแม่โหดแม่งโคตร giga Chad แต่มึงบอกว่าลิงไม่ใช่ว่าไอ้สองส่วนจิงโจ้ไหวนี่คือเหี้ยอะไรวะ
เอ้า กูเห็นคลิปเนี่ยแม่งต่อยต่อยจิงโจ้เหวอเลยนะ
แล้วมึงไม่เคยเห็นคลิปคนต่อยลิงไงไอ้สัตว์ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้อันที่สองเลยกูว่าไม่ใช่ละ เออนั่นแหละเอาไว้ไม่ใช่ละ
ว่ามันโหด มันโหดมากเลยนะจิงโจ้เนี่ย
ที่สองที่สองเออ
กูว่าจิงโจ้มันโหดสุดในพวกนี้ด้วยเนี่ย
เออ เออ
เอ้ยนี่
ฉลามมึงโดนกัดมึงตายเลย
ว่าวีเด็ด ล้มหมีด้วยมือเปล่าอะ
ปูตินอะ
ถ้าหมีด้วยมือเปล่าไอ้เหี้ยไม่ไม่ชนะจริงเชื่อกู
ไม่ไอ้เหี้ยมันถ้าเกิดมันมีวลีนี้แปลว่าอย่างนี้ทั้งวันยังได้เว้ย
แปลกๆเหี้ยแปลก
ไม่ไอ้เหี้ยกูว่าสุดท้ายเลย
สุดท้ายเลยเหรอ
ๆเอาปูตินไม่ใช่คนไหน
เออ
เฮ้ยมันอาจจะ
หมีแม่งขู่คนอีก
ไม่สู้ลิงกอริลลาก็ได้นะเว้ย
กูกูกูเห็นแบบไปคลิปมาแบบหมีแม่ง ปล่อยกรงแล้วแม่งวิ่งใส่ไล่คนเลยนะ
ชี้อ่ะ
เชี่ยเอ้ย กูยังเห็นหมีโดนต่อยรัวๆใน Tekken อยู่เลยเหี้ย Tekken ยังใช้คนสู้หมีได้เลย
ก็นั่นมันเกม
กูว่ากูไหวนะ
กูไม่ไหว
ไอ้พวกมึงอ่อนแอจังวะ
สำหรับ กูไม่ไหว
แต่มึงลองบินไปรัสเซียตีหมีดูดิ
ไอ้จ่ายค่าบินให้กู
ฮะ
ก็มึงโดนยำ
ดิ
ก็มึงโดนยำอ่ะ
ทริ
ยำ
ไอ้ไง
ปทริปทริปครั้งสุดท้าย
เหมือนโจ๊ก
ทำไมพวกมึงอ่อนแออย่างนี้เนี่ย
เลย เลยยิ่งกว่าแซลมอน
เฮ้ย
กูกูทั้งวันยังได้
บ้าน่ะ
อีกทั้งวันยังได้
ไอ้เหี้ยพวกมึงให้ค่ามันต่ำไปไอ้เหี้ยแมลงสาบไปนะเว้ยมันอยู่มาตั้งแต่ยุคยุคครีเทเชียสอ่ะเอามันควรเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ
ไม่กูว่าทั้ง
มึงตีให้มันตาย
เออลองนึกภาพถ้ามันไปดาวอังคารดิเหี้ย
วันยังได้ กูไล่เตะ
เออ
มึงมึงเอารองเท้าแตะตีให้มันตายอ่ะ
เออใช่ว่ะ ทำนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ยมึงใช่เหรอรองเท้าแตะตีตายเหรอเมื่อเกิดมึงทิ้งมันไว้สักสองชั่วโมงมึงกลับมามึงยังไม่เห็นมันเลย
มันเป็นอมตะไอ้เหี้ย
ติดสตันไงติดสตัน
<laughs> อันนี้กูไม่ยอมเว้ยกูจะทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ เอ้ยมันทำไมหัวมันหายวะเนี่ยเนี่ยนกกระจอกเทศ
นกจอกเทศทอนยังได้เหี้ยแม่งขี่ได้เหี้ย ขี่ทั้งวันอ่ะ
มึงให้ค่านกกระจอกเทศต่ำจังวะ
เออกูว่ามันไม่มันไม่เท่าไหร่หรอก
เออกูว่าไม่เท่าไหร่
โหพวกมึงให้ค่านกกระจอกเทศต่ำกว่าหมากับแมวเหรอ
เอาหมาแมวมันยังสู้ได้ไง
มันขี่ได้ไง หมาแมวมันขี่ไม่ได้
โอ้กูไหวว่ะกูว่ากูไหว
อ่ะ
กูให้ได้ ประมาณนี้แหละ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
กูว่ากูไหว
เมื่อกี้ไอ้กล้องใช้เกณฑ์บอกว่ามันขี่ได้ใช่ปะ
แล้วโหดหมากับแมวด้วย
แล้วไอ้เหี้ยนี่ขี่ได้มึงจะให้มันไว้ไหนอะ
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าถ้าแบบเอาสู้เอาสู้นะกูว่าไว้แปลกๆละ
ไม่ใช่อะไรสอง
ไม่ใช่ไรสอง
มึงมึงให้ไว้แปลกๆจริงดิกล้องไอ้เหี้ยแรงมันโคตรเยอะไปนะกูว่ามันอยู่นี่เลยนะเป็นรองแค่จิงโจ้เนี่ยแหละ
ไม่ใช่ไรสอง
ม้ามัน ม้ามันเห็นได้รอบด้านเลยนะเว้ย
แม่งแม่งโคตรอันตรายเลยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
วันดีคืนดีมันอาจจะกระโดดเตะใส่มึงโดยการหมุนอ่ะ
ไอ้ไอ้ทัตสึมากิเลย เอ้ย เนี่ย
ครั้งวันยังได้
มันยังได้ถ้ามึงเอารูปนี้มานะกูมันยัง
ทั้งวันยังได้
เอ้ยไม่เว้ยไม่เว้ยมึงฟังกูไอ้ตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ไอ้บุกพี่มันสามตัว
ได้อะ
อีเหี้ย
ไหน
โอสกี้ กัปตัน
เฮ้ยทั้งวันยังได้อีกวะ
ไอ้ทั้งวันยังได้เหรอไอ้ ไอ้เฮียลูกพี่มันสามตัวโหดมากเลยนะ
มันยังได้
รางวัลนะ
เออผม
แต่มัน
เฮ้ยมึงไม่คิดจริงเหรอว่ามันมันจะสี่บุมหนึ่งมึงไปนะเว้ย
เฮ้ยมันก็แค่เด็กมึงอย่าไปนึกถึงลูกพี่มันดีวะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ทั้งมันยังได้ไอ้เด็กคนเนี้ย
ไอ้ถ้าอย่างนั้นมันต้องมันต้องอ่อนแอที่สุดแล้วเว้ย
มึงสู้เด็กก่อนนะ
เออ
จระเข้ กูว่ากูไหวนะ
โหกูไม่ใช่นะไม่กูไม่ใช่คนอ่ะ
เฮ้ยไอ้ยกูว่ากูไหวนะ
กลัวไม่ใช่แหละ
กูไม่ไหว กู
ไม่ใช่แหละ
กูมึงไม่ใช่คนแล้วถ้ามึงจะไหวอ่ะ
ถ้าถ้ามึงไม่โดนกัดอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไงมึงจระเข้มันแบบมันมันซิกแซกไม่ได้เว้ยมึงวิ่งซิกแซกแบบชอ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 บแบบ step มวยอ่ะแล้วมึงก็ต่อยไปที่จมูกมันเว้ย
เออ เออ อันนี้มึงคือมึงหนีไงแต่ว่ามึงสู้ไม่ได้ไง
ไอ้กูไม่ได้สู้ไม่ได้อ่ะกูซิกแซก step มวยอ่ะ
แต่มึงต่อยจมูกมันใช่ไหมถ้าเกิดมันงับแขนมึงอะ
ใช่ ไอ้เหี้ย
เออ ถ้าเกิดว่ามันโยกหลบแล้วมึงต่อยพลาดเป้าเข้าปากมันพอดีทำไงวะ
ไอ้เหี้ยจระเข้โยกระบบได้คือเหี้ยอะไรว่าจระเข้ยืนสองขากับกูอะเอาจระเข้ใส่นวมกับกูไปเปล่า
กูว่าไม่ใช่ไรสองประมาณฉลามแหละไอ้เหี้ย
เออประมาณจะละ
เอ้ยเหี้ยกูว่าแม่ง
กูก็ประมาณฉลามแหละมันสัตว์น้ำเหมือนกัน
อ่อนกว่าฉลามอีก อ่ะ
ไปล่างสุดเลยมึงอะไปล่างสุดเลยมึงอะ
ช้างอ่ะ
เหี้ยกูไม่มีข้อโต้แย้ง กูคิดเหตุผลที่กูจะชนะช้างไม่ออก
ถ้ามึงต่อยแล้วมึงทำ damage ได้มึงก็
เอา
เอาใส่ใส่
ไม่ใช่คน
เอา
จอเกาะเยอะ
กูรู้สึกว่าถ้าเกิด
เออถ้าไม่ใช่อาวุธชนะแม่งไปได้หรอกไอ้เหี้ย
แค่กูโดนฟาดกูก็ตายแล้ว
ๆไม่เราตเราต้องใส่จอเกาะเยอะๆมันถึงจะตีเข้าอ่ะช้าง
โหยเฮียจอบก่อเยอะๆยังไงอ่ะ
อ่ะ
มึง
มึงหมัดตรงเข้าไปแล้วช้างจะปิวได้เหรอ
มึง มึงตีเข้าไปปุ๊บช้างช้างไม่ตายแล้วช้างเหยียบมึงอะ
ไอ้นี่
กระทิงไง
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
แปลกๆเอ้ยแต่ แต่มันแรงเยอะมากเลยนะ
เอ้ยไอ้เฮียแล้วแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมันคนสู้ไม่ได้บนโลกนี้จะมีอาชีพไอ้เฮียนักสู้กระทิงเหรอ
ก็มันก็มันมีอุปกรณ์น่ะไอ้เหี้ย
ว่าแบบ ว่า กู กูกูก็ไหวอยู่
มันต้องมีผ้าปะ
ไอ้มันไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้เว้ยมึงมึงมึงไม่เคยเห็นเหรอคนที่เข้าไปแบบใช้มือแบบแล้วก็
กูก็ไหวแต่แต่ไม่
หลบหลบหลบอะ แต่อย่างนี้ทั้งวันยังได้
มึงจะหลบได้ทั้งวันมึงจะหลบได้ทั้งวันอะ
ไม่มันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแม่งต้องเหนื่อยบ้างแหละหลบทั้งวันอ่ะ
มึงไม่เหนื่อยเลย
เอ้ย
เออ
กระทิงเหนื่อยก่อนกูแน่นอน
มึงไม่เหนื่อย มึงแน่ใจ
ไอ้กูแน่ใจ
มึงแน่ใจ
กูคนแน่ใจ
บางทีมึงอาจจะโลภก็ได้นะเว้ย
เอ้ยเฮียกูไม่ใช่ไอ้กล้อง
ถ้าเกิดว่ากระทิงวิ่งมาจะขวิดมึงแล้วมึงหลบทันหันน่ะและเข่ากระทิงไปเกี่ยวกับกางเกงมึงไง
ไอ้เหี้ย
มึงลากไปกับมันเลย
เสียมันขาดแล้ว
กูไม่ใส่กางเกง
ไม่เดี๋ยว
เออเลิศโคตรทุเรศเลยไอ้เหี้ยสภาพ
นี่กูรอดแล้วใช่ไหม
ไม่ใส่กางเกง
ถ้ากูทำอย่างนั้นกูรอด
ไม่ใส่กางเกงโดนโดนกระทิงไล่อะ กูลองคิดสภาพดูสิแบบไอ้เหี้ยกูเออแบบจุกจิกจุกจิกแล้วแบบกระทิงไล่แบบไม่ใส่กางเกงอ่ะ
ไอ้
โคตรตัวเลขเลยนะเว้ยแม่ง
เอาเป็นไงเหตุผลกูเหมาะที่จะให้มันทิ้งไว้ตรงนี้เปล่า
โอ้ย
ไม่กู
กูว่าไม่
ไม่อะ
เอาเอาลงมา
เอาใหม่แปลกๆแล้วให้มันแปลกๆ
แปลก
ไอ้
เหี้ย
ๆแค่แค่หลบแค่หลบมึงก็เต็มที่แล้วเว้ย
แปลกๆไอ้แปลกๆว่ามันจะเก่งกว่าห่านเปล่า
กี่กว่าหานะ
เก่งกว่าดีอ่ะ
แค่ แค่หลบมึงก็เต็มที่แล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมไอ้เหี้ยนี่ภาพมีแค่เนี้ยสิงโต ไอ้ยกูว่ากู
สิงโต
กูว่ากูไหวนะ
มันคือแมวเว้ยเหี้ย
สิงโตแล้ว
มันคือแมว
แต่ว่ากูมองไม่เห็น คือสิงโต
เอ้ยเอ้ยมึงกูว่ากูไหวนะมึงคิดดูนะไอ้เหี้ยบนโลกเรามีศาสตร์ที่ชื่อว่ายูโดเว้ยยูโดคือมึงจับคอเสื้อแล้วจับทุ่มใช่ปะกูว่าเราสามารถจับแผงคอสิงโตทุ่มได้นะเว้ย
กูว่ามันน่าจะแบบ
มันอาจจะไม่ให้มึงจับก็ได้นะ
สงสัยมึงว่ามึงทำอะไร
ว่ามึงยกมันไม่ขึ้นแน่ๆไอ้สัตว์
เอ้ยไอ้เหี้ยยูโดมันคือการแบบมึงใช้น้ำหนักตัวเขาให้เป็นประโยชน์ใช้แรงเหวี่ยงก็พลิก ข้ามไหลไปเลยอ่ะ เชื่อกูมันได้
โอ้โหยกเอง
มึงมึงไปกับมึงไปด้านล่างอ่ะ
กูว่านะ
อยู่กับหมี
มันงับมันงับแขนมึงแน่ๆไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้
กูแม่งไม่ปล่อยให้โอกาสมันมันเข้าใกล้มึงหรอก
ไอ้มันบอกว่ามันอยู่กับหมีเลยอะกูว่าไม่ขนาดนั้นมั้ง
กูว่ามันโหดกว่าหมีด้วยซ้ำมึงนะ
เฮ้ย บ้านะ โหดกว่าหมีเหรอ
ไม่ไม่ขนาดนั้นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูมันมันกากว่าหมีสิมันล่าเป็นฝูงนี่หว่าสิสิงโต
ไม่ตัวผู้มันไม่ล่าด้วยซ้ำไอ้เหี้ยมันให้ตัวเมียล่า
ก็นั่นแหละมันล่าเป็นฝูงไงมันไม่ใช่เสือ
ใช่พอพูดถึงเสือเนี่ยเสือ
เสือเนี่ยล่าตัวเดียวได้แม่งโหด
ไอเสือวะ
เนี่ยเสือ เนี่ยเสือ
เสืออ้วนยังไง
ก็มันเก่งนะเว้ย
ไอ้
อืม
เสืออะ
เพราะว่าเอาสลับสิงโตดีกว่าเอาสิงโตขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเสือไว้ข้างล่างตรงนั้น
อ่าเสือไปข้างล่างเอาสิงโตขึ้นไปข้างบนสิงโตมึงอยู่
เออ นั่นแหละ
เออ
tier เดียวกันกับลิงไอ้เหี้ย
ไปอยู่ใกล้ม้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ก่อนไปตัวสุดท้ายที่กูรับไม่ได้จริงๆที่ไอ้นี่อยู่ตรงเนี้ย
เอาเอาไว้สุดท้ายเอาไว้อันแรกเลย
เออมันควรมาอยู่ตรงเนี้ยมึงมึงดูหน้าของไอ้พวกที่อยู่ตรงนี้ว่าไอ้เหี้ยนี่อยู่ตรงเนี้ย
เออเออเอาลงมาข้างล่างเอาลงมาข้างล่าง
ฮะลงมาข้างล่างคือตรงนี้นะ
เออ
ไม่กูว่าให้มันให้มันแปลกๆเถอะไอ้ลิงอ่ะ
เออแปลก
แปลกๆละ
เออน่าจะเก่งกว่าแมวน้ำแต่ไม่เก่งกว่าห่านหรอก ตัวสุดท้ายละ
อันนี้
ล่างสุดนี้เหี้ย
อันนี้คือว่า
สวัสดีจัดเทียสวัสดีจอยจัดดี
เหี้ย เหี้ยโคตรโคตรกากเลยสัส